อ้า
กวนเธอโอเคไหม เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น ไม่ดี บิ๊ก ฉัน ฉันเจ็บฝีปลายไปหมด มันเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังกัดกินฉันอยู่ข้างใน
ไม่ อ้า
กวน อย่าทำแบบนี้ ฉันขอลอง
โอ้ไม่นะ กวนเธอทำอะไรลงไปเนี่ย
พอ ไปเถอะ ไปล็อกตัวเองในห้องน้ำซะ หนู หนูคุมตัวเองไม่ได้อีกแล้ว
ตอนถึงตอนกลางคืน ฉันได้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งหมด
มันไม่เหมือนอะไรที่เราจินตนาการได้เลย และไม่มีทางหยุดมัน รวมถึงฉันด้วย ฉันกลายเป็นซอมบี้เต็มตัว ฉันกินเพื่อนของฉัน กินพ่อของฉัน และ เอ็ม เจ